สวัสดีครับสวนลุงแก่นนะครับตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกโอ้ยลืมบอกไปบ้านน้ำดั้น นี่จะเป็นสายพันธุ์มะนาวยักษ์นะครับ มะนาวใหญ่มะนาวยักษ์ เดี๋ยวให้ดูมะนาวยักษ์ นี่ครับสวนลุงแก่นก็มีนะครับ นี่เลยเดี๋ยวในอนาคตลุงแก่นก็จะทำพันธุ์ขายด้วยเนี่ยโอ้ยลูกยังกระส้มโอเลยนะครับ นี่เขายังโตไม่เต็มที่นะครับ ถ้าเขาโตเต็มที่นี่ลูกแล้วเป็นโลนะครับ โลกว่า มันก็ดก ห้อยระยงระยางเลยนะครับเนี่ย นี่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  นี่ นี่อีกลูก นี่ครับนี่ครับเนี่ยรอบต้นเลยนะครับ ฝากกดติดตามฝาก เพื่อเป็นกำลังใจให้สวนลุงแก่นด้วยนะครับ เขาจะดกมากนะครับมะนาวยักษ์โอ้ย สะดุดลูกใหญ่นะครับ นี่โอ้โหดก อนาคตลุงแก่นก็จะทำพันธุ์ขายด้วย ขอบคุณครับ